นี่ไงบีมตกได้ตัวยากโอ้โห
เทคนิคในการตก
บีมตกตัวยากได้ตัวหนึ่งชนะไปเลยตัวนี้ตกยาก <laughs> ตกตัวหนึ่งชนะไปเลย อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้แม่บีกับน้องบีมจะมาเล่นเกมตกเป็ดกันนะครับนี่ปาบาสไปซื้อมานะของเล่นที่ร้านที่ราชบุรีซื้อมา2ถุงถุงละ4ตัวเดี๋ยวเราจะใส่เป็ดไปในนี้แล้วเราจะตกแข่งกันนะให้บีมตกแข่งกับแม่บี
น้องมีนักตกปลามืออาชีพ
มาใส่เป็ดไปก่อน
ขนาดนั้นเลยนักตกปลา
เดี๋ยวเราจะให้ซ้อมก่อนนะเราจะให้ซ้อมก่อนนะ
น้องบีไม่ใช่มือน้องบีไม่ใช่
รู้สึกว่าจะต้องตกตรงหางนะ
น้องบีไม่ใช่นักตกปลามืออาชีพแต่น้องบีมเป็นมหากาพย์นักตกปลา
หางม้วนๆ บีมมาคี
น้องบีมเป็นมหากาพย์
คลายเชือกดีๆนะเดี๋ยวเชือกขาดเขาพันไว้อยู่ข้างล่างอ่ะซ้อม
ต้องให้มันยาก
ก่อนครับซ้อมก่อนเกี่ยวตรงหางต้องยากดิไม่งั้น ก็ไม่มันดิถ้าตกง่ายๆอ่ะ ดูแม่บีมไม่เอาน้ำกระเด็น นี่ดีดูแม่ดูแม่นี่ไง อ้าวบีมก็ตกได้เหมือนกันมาเราจะเริ่มการแข่งขันแล้วแม่บีคนน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเป็ดมันอยู่นิ่งๆเนี่ยตกง่าย คนน้ำให้มันวน มาดูกันครับ ใครจะตกได้เป็นคนแรก โอ
อย่าเด้งสิ้อย่าเด้ง
<laughs> ใครจะตกได้เป็นคนแรก
อย่าเด้ง
ตกยากด้วยเนี่ย <laughs> ตกเกี่ยวตรงหางอ่ะ
มัน
แล้วบวกกับห่วงอ่ะต้องให้หมุนให้ตรงเลยนะอ้าวบีมได้แล้วเอาวางไว้วางไว้วางไว้ บีมหนึ่งแม่บีหนึ่งครับอ้าวลุยต่อลุยต่อ บีมสู้สู้บีมสู้สู้
อย่าอย่าอย่า
แม่บีไปอีกหนึ่ง
อะไรเนี่ยของดิ้นอะไรเนี่ยทำไมมันยาก
มันก็ต้องยากดิตกเป็ดอะตกง่ายๆก็ไม่สนุกเนอะบีเนอะใช่ป่ะ นั่นไงนั่นไงเมื่อกี้เกือบเข้าแล้วบีม
นี่
แม่บีไป2คะแนนแล้วนะ
เย
3แล้ว 3ตัวแล้วแม่บี3ตัวแล้ว
้
ต้องใช้สมาธิใจเย็นๆครับต้องใจเย็นๆ เห็นบ้านนกยังบอกเลยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น แม่จะได้แล้วแม่จะได้แล้วโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บีมได้2แล้วเอาเร็วๆอีกตัวหนึ่งได้ตามติดแม่ ได้ตีตื้นแม่ขึ้นมาอีก1แต้ม
ตัวนี้ห่างเขา
ห่างมันชิดกันใช่ไหมมันม้วนชิด
ใช่
บีมทำอะไร นั่นไง3ตัวเอาเร็วเร็วเร็วบีมตกได้อีกตัวหนึ่งเร็ว ได้แบบว่านำแม่ไปก่อน1แต้ม สี่แล้วมึงไปแย่งกันแย่งกันแย่งกันคันนี้แย่งกันอย่าหมายพันกันอย่าหมายพันกัน
ตัวนี้ห่าง
ห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนั้นตกดีๆตกดีๆ
ตัวนี้ห่างเขาติดอ่ะ
ดูดิบีมจะตกได้ไหมอุ้ยไปทำงั้น
ต้องทำให้มันอย่างนั้นน้องบีมก็ถึงจะตกได้
<laughs> ต้องทำให้นอนเนอะ
ถึงจะตกได้
อ๋อนี่เทคนิคใช่ป่ะ เทคนิคนะไม่ได้มั่วนะ
เฮ้ย
<laughs> บีมชนะครับบีมได้ไป5ตัวโหไหนลองบีบมันนี้มันร้องเปล่า ฮะ เป็ดมีเสียงด้วย
เป็ดนี้ใส่แว่นตาดำน้ำ
ใช่ 1 2 3เริ่ม เมื่อกี้เราแกว่งเราทำให้น้ำมันเชี่ยวๆให้เป็ดเคลื่อนไหวตกยากครับเที่ยวนี้เราจะให้น้ำนิ่งๆครับดูซิว่าจะตกกันได้ไหม
เกียมีคนไปแล้ว
ไม่เป็นไรอ้าวใครจะได้เป็นตัวแรก เรามาดูกัน แม่บีได้ไปแล้วครับ1ตัว บีมเร็วเด้งมือเข้า บีมได้ไปแล้วครับ1ตัว แม่บีได้ไปแล้ว2ตัว บีมเร็วเร่งมือ โอ้แม่บีจะได้ตัวที่3 3แล้วบีมเพิ่งจะตัวเดียวเองนะบีม ตานี้แม่บีน่าจะชนะแน่นอนครับ ดูจาก speed ที่แม่บีตก เร็วเหลือเกิน
เย้
อ้าว4แล้วแม่บีไป4ตัวแล้วครับ บีมเร่งมือเนี่ย3ตัวเนี้ยตกได้หมดได้เท่ากัน <laughs> เขาต้องปัดให้เป็ดนอนก่อนนะ
ได้ตกง่าย
เทคนิค ที่ตัว2เอาเร็วเร่งมือระวังระวังเชือกพันกันพันแล้ว
ทำแม่ทำไมล่ะ
พันแล้วตัวไหนที่ยากตัวนู้นเหรอบีมไม่เอามาตัวนี้ก่อนตัวนู้นมันตกยาก โอ้บีมบอกเล่นตัวยากก่อนครับ ฮึบดึง3อ้าวอีกตัวหนึ่ง
เย้ เย้
เมื่อกี้ใครชนะนะ บีมเหรอ
บีมัวแต่ตกตัวหางติดอยู่
เอาใครจะได้ตัวนี้ไป
พระราชา
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะชนะหรือจะเสมอกัน แบบ
เย้
อ้าวแม่บีเป็นฝ่ายชนะไปครับตานี้เสมอกันไปครับ1-1เอาตานี้ให้ตั้งคนตั้งตกไม่ต้องแข่งกันเดี๋ยวกดดัน
นี่
ใครตกได้กี่ตัวก็เอาเป็ดกลับบ้านไปเลยให้ยกให้ พอน้ำมัน
แล้วเป็ดกระเด็น
เป็นคลื่นนะมันตกยาก
นี่เป็ดทหารเรือของเรา
แม่บีได้ไป1ตัว
ไม่เคยตกปลามาก่อน
เหรอจะยากใช่ไหมแม่บีได้ไป2ตัวแล้วครับ
ตกปลาในชีวิตจริงง่ายกว่านี้อีกเยอะ
โอ้โหเคยตกเลย
ยิ่งน้ำมันไม่นิ่งนี่ยิ่งตกยากโอ้3ตัวแล้วบีม
แม่ ตกคนเดียวหมดเลยอะ
แม่ตกไป3ตัวแล้ว4แล้วโอ้โหเดี๋ยวเอากลับบ้านไปทำกับข้าวเลยให้แม่ทำ กลับบ้านไปทำกับข้าวเลยเป็ดย่างเป็ดย่าง โอ้โห5โอ้เซียนเนี่ยคนนี้เซียนของจริงเนี่ย
เราตกตัวง่ายก่อน
นี่มาหากะ
นี่เห็นป่ะ
โอ้โห 6แล้ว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  บีมไม่ตกแล้วท้อแท้บีมบอกท้อแท้ ให้บีมโชว์ตกตัวยาก
มันจะไปยากอะไร
เนี่ยยากอะไรได้สักตัวยัง
ยากอ่ะ เข้าห่างไม่ได้
แม่บีได้ไปกี่ตัว6 7 ตัว นี่ไงบีมตกได้ตัวยากโอ้โห
ในการตก
บีมตกตัวยากได้ตัวหนึ่งชนะไปเลยตัวนี้ตกยาก <laughs> ตกตัวหนึ่งชนะไปเลย นี่ครับไปเอาปืนมายิงเป็ด เฮ้ย ไม่ออก เอ้ยอย่าจุ่มลงไปในน้ำสิ เดี๋ยวเม็ดก็ล่วงออกไปหรอก
ดูดิ
มีเปล่ามี
แต่ไม่เยอะ
นี่ไงกระเด็นออกมา เฮ้ยมันแตก
อุ่นอ่ะ
โอ้
สะเทือนเลย
โดนเลยโดนนะออกนะ
น้ำกระจายเลย
โน่นเนาะ นี่ไงนี่ไง
แตกออกมาเลย
นี่ไงเห็นเป็นเม็ดเลยอะ อ๋อ สุดยอด โอ้โห เนี่ยลูกออกแน่นอน โอ้
<laughs>
น้ำกระจายเลย เนาะ นี่เรามีเทคนิคใหม่ในการยิงป้าชักให้บีมแล้วให้บีมยิง ออกรัวๆ โอ้ มันมีอยู่อย่างเงี้ย เนาะโอ้ โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.